สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยวันนี้มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจนะคะสิ่งที่พิมพ์คิดว่าพิมพ์ควรที่จะรู้ก่อนที่จะหาแฟนฝรั่งนะคะก่อนที่จะมาอยู่จุดนี้นะคะก็อยากที่จะให้เป็นไอเดียสำหรับในหลายคนอันนี้ก็คืออัปเดตเพิ่มเติมจากคลิปก่อนๆนะคะเรามาดูกันนะคะว่าข้อแรกนะคะสิ่งที่เราควรรู้นั้นมีอะไรหนึ่งเลยนะคะความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมมีอะไรมากกว่าที่เราคิดใช่ค่ะบางครั้งนะคะก็คือคนสองคนจากต่างวัฒนธรรมมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ จะเป็นมากกว่าที่คิดเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งคุณมีลูกนะนะคะการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันมีผลกระทบพิมรู้จักกับท่านหนึ่งนะคะเขาต้องมีเหตุการณ์เลิกลาหย่าร้างกันเพราะว่าการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันนะคะหมายถึงว่าแต่ละคนนั้นก็คือเลี้ยงลูกเลี้ยงมีไอเดียการเลี้ยงลูกที่ไม่เหมือนกันแล้วมันลงเอยกันไม่ได้อันนี้คือเป็นปัญหาเลยแล้วนอกจากนี้นะคะสิ่งที่แปลกสำหรับเขาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แปลกสำหรับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในเรื่องของความเป็นส่วนตัวการวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาหุ่นพวกนี้ฝรั่งจะซีเรียสมากคนไทยบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะยิ่งเราไปเจอนานๆทีเจอเพื่อนเจอฝูงนะคะทักว่าเฮ้ยวันนี้เธออ้วนขึ้นหรือยังไงนะคะสำหรับพวกเราก็อาจจะไม่ค่อยซีเรียสสำหรับฝรั่งต่างชาตินี่คือซีเรียสมากๆนะคะข้อที่สองนะคะก็คือในเรื่องของภาษาความเข้าใจกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคุณเชื่อไหมนะคะว่าอัตราการหย่าร้างอันดับต้นๆของสาวไทยกับแฟนฝรั่งนั้นก็คือปัญหาของการสื่อสารทางภาษานะคะภาษามันไปด้วยกันไม่ได้นะคะมันสื่อสารกันไม่เข้าใจความสัมพันธ์ก็พังแม้หลายคนอาจจะบอกว่าภาษาไม่สำคัญรักกันก็เพียงพอมันไม่พอนะวันหนึ่งที่มาใช้ชีวิตคู่กันจริงๆแล้วคุณจะรู้ว่ามันเยอะเริ่มตั้งแต่การที่เรานั้นมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเราต้องไปหาหมอภาษาเราไม่ได้สื่อสารกับหมอไม่ได้สามีนะคะจะต้องเป็นคนหอบหิ้วเราไปนะคะก็พาเราไปนู่นไปนี่นะคะไปสอบใบขับขี่สอบไม่ได้ไปทำนู่นทำนี่ไม่ได้ก็คือมันก็เป็นภาระของเขาแล้วใครเขาจะอดทนกับเรามากแค่ไหนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะพิมพ์ไปเห็นในหลายคนนะบอกว่ามาถึงแล้วสามีให้ไปไม่ให้ไปสอบใบขับขี่แล้วตัวเองนั้นก็คือภาษาไม่ได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นปัญหาดังนั้นพิมพ์อยากจะบอกนะคะว่าเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่คุณจะย้ายมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะข้อต่อมานะคะแนวคิดเรื่องการเงินนะอันนี้คือสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆในต่างประเทศนะคุณอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าอย่างในหนังสือคัมภีร์แชทหรือว่าในหนังสือหาแฟนฝรั่งพิมพ์ก็จะเคยพูดประเด็นนี้นะคะว่าเวลาที่เรามาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะในหลายครอบครัวนะคะเขาจะมีการแบ่งสัดส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะค่าใช้จ่ายในบ้านหลักคิดหรือว่าแนวไอเดียที่พิมพ์เขียนลงในหนังสือคัมภีร์แชทพิชิตใจฝรั่งต่างชาติเล่มหนึ่งเล่มสองนะพิมพ์จะพูดนะคะว่าเวลาที่ผู้ชาย request ให้คุณนั้นจ่ายนะคะเราจ่ายจากสัดส่วนของรายได้ของเราไม่ใช่ว่าทั้งสองฝ่ายต้องจ่าย ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะเพราะอย่างกรณีที่คุณมีรายได้เช่น สองพัน นะคะผู้ชายมีรายได้หมื่นหนึ่ง ผู้ชายจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เหลือ ห้าพัน คุณจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเหลือ หนึ่งพัน คือมันไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ มันจำเป็นที่ต้องพูดคุยกัน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ใครรับผิดชอบส่วนไหน ส่วนไหน พิมเห็นมีโพสต์หนึ่งในกลุ่มของคนไทยในอเมริกานะ เขาบอกว่าเขาจ่ายบางส่วนแล้วสามีเขาจ่ายแล้วเขารู้สึกไม่ค่อยประทับ คือพิมจะบอกนะคะว่าแนวคิดของบ้านเราอาจจะมองว่าที่ผู้ชายต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะคะ แล้วเราล่ะจะรับผิดชอบอะไร คือแนวคิดมันแตกต่างกัน ดังนั้นเราต้องพูดคุยกันให้เคลียร์ว่าคุณรับได้แค่ไหน เพราะมันเคยมีกรณีที่ผู้หญิงไทยถูกผู้ชายนั้นขอหย่านะคะ เพราะผู้หญิงไทยก็ทำงานได้เงินเยอะเก็บเงินส่งเสียทั้งบ้านหมดนะคะ ก็คือภาระทุกอย่างในต่างประเทศสามีเป็นคนรับผิดชอบหมด สามีก็คือไม่โอเคนะคะ ผู้ชายไม่โอเคบอกว่าเฮ้ยถ้ากรณีที่คุณนะไม่อยากที่จะจ่ายนะคะ เราก็จบความสัมพันธ์กัน อึ้งเลยนะคะ อึ้งเลย ดังนั้นต้องพูดคุยกันนะคะ ข้อต่อมาข้อที่สี่นะคะ สินสอดเป็นประเด็นที่ต้องคุยให้เคลียร์ พูดเลยนะคะว่าผู้หญิงไทยแน่หลายคนกับแฟนฝรั่งเนี่ยต้องจบความสัมพันธ์กันเพราะเรื่องสินสอด คือณปัจจุบันนะคะ โลกมันเปลี่ยนไปบางครอบครัวเขาก็ยังถืออยู่ มันไม่มีอะไรที่ถูกหรือผิดนะคะ มันอยู่ที่ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นโอเคกันที่จุดไหน บางครั้งนะคะ เราบีบฝรั่งมากเกินไปเขาก็ไม่โอเคกับเรานะ ก็เอาที่ที่ไหวกันละกันพิมพ์ใช้คำนี้ละกันนะคะ ที่ไหวใครพอใจทำตรงไหนส่วนไหนก็โอเคนะคะ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วความรักมันจะไปรอดหรือไม่รอดมันขึ้นอยู่กับคนสองคนนะ ว่าเขาจะตกลงกันได้ไหมหากตกลงกันไม่ได้นี่มันพังเลยนะคะข้อต่อมานะคะ ครอบครัวของเขาอาจจะไม่เข้าใจเรานะคะ ประเด็นนี้ก็คือสำคัญอาจจะเห็นนะคะว่าในบางครอบครัวนั้นเขาไม่รับลูกสะใภ้เอเชีย อันนี้เป็นข้อเท็จจริงเลยนะพิมพูดตรงๆเลยนะคะทำไมอ่ะก็คือมันแล้วแต่คนนะบางคนเขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะ ดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เรานั้นต้องรู้นะคะ ไม่ว่าจะเขาหรือเรานะคะ บางสิ่งสำคัญมากๆเลย เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนทางทัศนคติของเรานะคะ บางครั้งเขาไม่ชอบเราเราจะทำยังไง คือบางครั้งนะเปลี่ยนคนไม่ได้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเปลี่ยนตัวเรานะนะคะ เราอยู่ยังไงแล้วมันไม่สุขมันไม่ทุกข์อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่เราเลือกนะคะ แล้วแต่เราเลือกเดี๋ยวพิมพ์บอกนะคะว่ามันก็มีนะคะที่เขาไม่ชอบนะคะ เราก็คือจะทำยังไงล่ะนะคะ ก็หาแนวทางแก้ปัญหากันไปนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือฝรั่งบางคนนะคะ มองความสัมพันธ์ไม่ได้จริงจังซีเรียสถึงขนาดแต่งงาน ผู้หญิงไทยบางคนเรานะคะ หรือว่าหลายๆคนเลยล่ะ แทบจะทุกคนเราก็คือคาดหวัง serious relationship แต่ฝรั่งบางคนเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเข้ามาแล้วเขาต้องการหา holiday girlfriend แต่เราไม่คิดแบบนั้นนะคะพอความคิดมันแตกต่างกัน มันก็เลยไปด้วยกันไม่ได้นะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เราก็คือต้อง broken heart ดังนั้นนะคะ รู้เขารู้เราว่าสถานะของเขาและเราอยู่กันที่ระดับไหนนะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะ ที่เขานั้นจะคิดเหมือนเรานะนะคะ ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนนะที่อยากที่แต่งงานกันแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่สำหรับฝรั่งนะคะข้อต่อมานะคะก็คือวัฒนธรรมการจีบไม่เหมือนกันนะคะ ฝรั่งอาจจะเล่นอาจะจีบคุณแบบตรงไปตรงมา แต่คนไทยเราอาจจะเล่นตัวนะคะ ชักแม่น้ำทั้งห้าหรือเก็บความรู้สึกอะไรเงี้ย มันบางครั้งมันใช้ไม่ได้นะ มันใช้ไม่ได้นะ เราคิดยังไงเราอาจจะพูดออกไปบนขอบเขตของความมีมารยาทและกาลเทศะนี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อต่อมาข้อ ข้อที่แปดนะคะไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินนะคะการนอนการใช้เงินการใช้ชีวิตพวกนี้เป็นปัญหานะบอกก่อนนะคะว่าหากไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันไม่ได้นี่ยากแล้วก็ยากมากๆที่ความสัมพันธ์นั้นจะไปต่อนะคะ คืออย่างพิมพ์กับคนที่บ้านนะเรามีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกัน <laughs> ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่ดื่มเหล้านะคะไม่ดื่มเบียร์แล้วก็ไม่เที่ยวแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็น introvert นะคะในมุมของการที่เราจะไปปะสังสรรค์คนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะอยู่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงนะดังนั้นนะพิมจะบอกนะในหลายคู่นะคะไปด้วยกันไม่ได้เหตุเพราะว่า ไลฟ์สไตล์มันต่างกันนะคะไปด้วยกันไม่ได้นะอันนี้ก็ให้คุณดูไว้ตั้งแต่แรกๆนะคุณอย่าคิดว่าคุณจะเปลี่ยนได้คุณเปลี่ยนไม่ได้นะนะคะคุณเปลี่ยนเขาว่าเปลี่ยนคุณนั่นเปลี่ยนยากมากเลยนะนะคะหากกรณีที่มันไม่นิสัยมันไม่เหมือนกันนะในหลายอย่างมันเข้ากันไม่ได้นี่มันไม่ได้บางคนชอบใช้เงินบางคนไม่ชอบใช้เงินเนี่ยพังนะคะข้อต่อมานะคะต้องรู้ข้อที่เก้านะคะต้องรู้กฎหมายของประเทศเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเราจะไปย้ายไปอยู่ประเทศเขาเนี่ยคุณต้องรู้กฎหมายต้องศึกษาเรื่องวีซ่ากฎหมายการแต่งงาน เอ บี ซี สิทธิ์ของเราในหลายคนคุณเชื่อไหมคะว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่าที่พิมพ์คุยมาพิมพ์รู้สึกบางครั้งนะรู้สึกปวดหัวนะคะคือเขาบอกว่าบางคนนะแฟนของเขาทำวีซ่าให้แต่ทำให้เมื่อไหร่ผู้ชายว่ายื่นไปแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรตอบกลับไม่มีการอัปเดตผ่านไปสองปีสามปีก็รอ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 ไปอย่างไร้จุดหมายก็คือมันไม่ได้นะนะคะพอถามอะไรก็คือก็ไม่รู้นะคือเราจะย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศเราต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองเราต้องรู้นะคะว่า กระบวนการมันเป็นแบบไหนมันทำยังไงขั้นตอนอะไรพวกนี้มันต้องรู้บางคนบอกว่าเฮ้ยยกให้อ่าหน้าที่ของแฟนเป็นคนรับผิดชอบเองมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะคะข้อต่อมาข้อที่สิบข้อสุดท้ายนะคะ การเป็นตัวเองที่ดีที่สุดนะบนขอบเขตและพื้นฐานของความเหมาะสมแต่พี่บอกก่อนนะคะว่าถ้าคนเรานะเวลาที่มันมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจริงๆมันต้องปรับอยู่แล้วมันต้องปรับไม่มีใครเป็นอะไรที่แบบว่าสุดโต่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะอันนี้คือเรื่องจริงเลยมันต้องมีปรับตรงนู้นปรับตรงนี้นะคะแต่เราพยายามที่จะไม่เปลี่ยนตัวเองถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเขามันก็มีอาจจะต้องปรับบางมุมนะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะนะคะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดอันนี้ก็เป็นประเด็นนะคะสิบข้อสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่คิดที่จะหาแฟนฝรั่งนะคะแล้วคุณล่ะคะมีประสบการณ์หรือว่าอะไรที่คุณคิดว่าคุณควรที่จะรู้นะคะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะแชร์ไอเดียแชร์ประสบการณ์ให้กับในหลายคนติดตามแล้วก็ฟังกันนะคะใครจะสั่งหนังสือนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ